ท่านผู้ชมครับวันนี้เราคุยเกี่ยวกับเทรนด์ เรื่องของภาวะปัญหาการมีบุตรยากนะครับท่านผู้ชมฮะที่บอกว่าเป็นเทรนด์เนี่ยเป็นเพราะว่านอกเหนือจากคนในประเทศคนไทยแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังเป็นเทรนด์ที่ต่างประเทศเนี่ยเขานิยมเดินทางมารักษาภาวะการมีบุตรยากที่ประเทศไทยหรือพูดง่ายๆนะฮะเข้ามาทำเด็กหลอดแก้วในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเราก็จะเห็นได้จากโรงพยาบาลต่างๆสถานพยาบาลต่างๆที่เขาโปรโมทแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีในด้านนี้มากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นลองฟังในมุมนี้กันดูนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณกรพัส อัจฉริยมานีกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ. Genesis Fertility Center หรือ GFC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหรือคุณสนนะครับทาง GFC นี่จะให้บริการด้านไหนยังไงบ้างนะฮะ
เรามีการให้บริการรักษามีบุตรยากนะครับเริ่มตั้งแต่การให้คำปรึกษานะครับสำหรับคู่สมรสที่มีปัญหาหรือว่าเริ่มสงสัยว่าตัวเองมีปัญหามีบุตรยากหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
ครับก็มีตั้งแต่เริ่มให้คำปรึกษานะครับแล้วก็เริ่มให้คำแนะนำในการรักษาโดยเราก็จะแบ่งขั้นตอนการรักษานะครับเป็นตั้งแต่ง่ายที่สุดนะครับไปจนถึงการทำเด็กหลอดแก้ว นะครับ
ส่วนใหญ่ที่มาปรึกษา ไม่รู้ว่าคำถามนี้จะไปสร้างแรงกดดันให้กับผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเปล่านะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเพศชายหรือเพศหญิงอะฮะ
จริงๆทั้งคู่นะครับแต่ว่าในส่วนที่จะต้องได้รับการรักษาจริงๆคือจะเป็นฝั่งของเพศหญิงซะมากกว่า นะครับเพราะว่าเพศชายเนี่ยถ้าเวลามีปัญหาเกี่ยวกับทางฝั่งของอสุจิเองเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็อาจจะเป็นแค่การพักผ่อนออกกำลังกาย
อืม
นะครับแต่ส่วนฝ่ายหญิงเองเนี่ยจะต้องมีการรักษามีการปรับสมดุลมีการเพิ่มยากระตุ้นแนวทางการรักษาจะค่อนข้างหลากหลายไปในทางของฝั่งผู้หญิงนะครับ
อืม เรื่องของการรักษาภาวะการมีบุตรยากน่าจะมาในช่วง 10 20 30 ปีหลังเนาะเพราะว่าถ้าดูไปตั้งแต่ในยุค
ครับ
baby boomer เนี่ยนะฮะ
ครับใช่
รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยตอนนั้นลูกก็
ครับ
3-4 คนอย่างผมพี่น้อง4
ใช่
คน
ใช่ครับ
พอมารุ่นผมเนี่ยผมลูกคนเดียว
ใช่
คือมันค่อยๆที่จะมีบุตรน้อยบุตรน้อยบุตรน้อยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งล่ะก็คือคนอยากมีแต่ไม่มาสักทีแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจสังคมด้วย
ครับ ใช่ครับมันเกี่ยวกับเป็นช่วงเทรนด์ของแต่ละ generation ด้วยนะครับ
ครับ
พักหลังมาเนี่ยคนเริ่มมีความรู้มากขึ้น
อืม
นะครับ ทางสุภาพสตรีเองเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นอันนี้เราทราบกันอยู่นะครับหลายท่านมีความสามารถมาก
ครับ ใช่ ครับ
นะครับทัดเทียมผู้ชายเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะอาจจะมีความก้าวหน้าทางด้านอาชีพก่อนอาจจะ
อืม
มีการอยากจะทำงานมากก่อนสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยก็เลยโฟกัสไปที่งานซะมากขึ้น
อืม
นะครับ <coughs> แล้วพอหลังจากนั้นพออยากจะมีลูกใหม่ทีนึงเนี่ยอายุก็มากขึ้นไปแล้ว
ครับ
นะครับทำให้การ <coughs> มีบุตรเนี่ย ยากขึ้น
อืม
ก็ต้องมาปรึกษาทางศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากนะครับ
เออก็คือ
แล้วก็ความเครียดในสังคม
อืม
ทัศนคติในการมีบุตร
ครับ
อันนี้จะเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน นะครับสมัยก่อนเนี่ยอยากจะมีลูกเยอะๆเพื่อที่จะ
ครับ
มาช่วยงานช่วย
ใช่ใช่
แต่สมัยนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทางสุภาพสตรีเองหรือว่าทางคุณผู้ชายเองเนี่ยก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนแล้ว
อืม
การมีบุตรเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ
นะครับเขาก็จะเลยโฟกัสว่าถ้างั้นเราอยากทำงานก่อนดีกว่า
อืม
ครับ
อย่าง GFC นี่กี่ปีแล้วฮะ
GFC นี้ก่อตั้งมา5ปีครับปีที่6แล้วครับ
ก็คือเหมือนกับในเทรนด์ยุคปัจจุบัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่คนมารักษาภาวะการมีบุตรยากกันเพิ่มมากขึ้นขออนุญาตถามนิดนึง
ครับ
ผมเข้าใจว่าคนที่จะมารักษาภาวะการมีบุตรยาก น่าจะเป็นคนที่อายุ30ขึ้นไหมฮะหรือว่าจริงๆ20กว่านี่ก็มี
คนไข้เราส่วนใหญ่จะอายุ35ขึ้นไปครับ
อ่า
35ถึง40อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของเรา
อืม
นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น30ถึง35
ครับเพราะจริงๆ
ครับเป็นกลุ่มที่ 2
ข้อมูลทางการแพทย์เขาก็จะบอกว่าให้ไปลองทำดูก่อน ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องดูประเมินเรื่องของอายุของผู้หญิงกับผู้ชายด้วย
ใช่ ที่จริงอายุด้วยครับแล้วก็ความเครียดเป็นหลักด้วยนะครับอย่างคนไข้ที่มารักษาที่
อืม
GFC เนี่ย
ครับ
เราจะมีการปรึกษาขั้นต้นก่อน
อืม
นะครับเราจะไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาถึงปุ๊บต้องทำเด็กหลอดแก้วทุกขั้นไม่ใช่
อ่าใช่ ครับ
นะครับบางคู่สมรสเข้ามาเนี่ย แต่งงานกันมาแต่ยังไม่เคยมีลูกเราก็จะมีการถามประวัติ
อืม
นะครับแล้วก็ดูว่า <coughs> บางทีขั้นตอนในการที่จะมีบุตรนะครับมันต้องเป็นวันที่ถูกต้องนะครับวันที่ไข่ตก
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
คุณหมอก็จะมีให้คำปรึกษาว่าที่ผ่านมา คุณ mating กันช่วงวันไหนนะ
อ่า
แล้วก็จะดูตรวจสภาพร่างกายขั้นต้น
ครับ
นะครับจะมีการอัลตราซาวด์ตรวจเลือดของฝั่งสุภาพสตรีนะครับตรวจน้ำเชื้อทางฝั่งสุภาพบุรุษแล้วก็ดูผล หลายๆครั้งเนี่ยที่แพทย์เห็นแล้วว่าเอ๊ะทางสุภาพสตรีกับทางสุภาพบุรุษเนี่ยผลเลือดไม่ได้แย่สภาพร่างกายไม่ได้แย่
อืม ครับ
ก็จะแนะนำก่อนว่าถ้าอย่างนั้นคุณลองไปวิธีธรรมชาติดูก่อนไหม
อืม
ซึ่งหลายๆครั้งก็มีคู่ที่สำเร็จโดยการแค่ว่ามาปรึกษา
เอาปรึกษาแล้วคุณหมอก็สอนเลยนับวันแบบนี้นะ
และได้วันที่ถูกต้อง ใช่แค่วันที่ถูกต้องวันนั้นกลับไปก็สำเร็จมีลูกเลยก็มี
เออ โอเค อันนั้นง่ายละ
นะครับ ง่ายเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่ว่าเข้ามาหาคลินิกรักษามาที่
โอเค
GFC แล้วเนี่ยทุกคนต้องไปทำเด็กหลอดแก้ว
ครับ
ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับร่างกายของขึ้นอยู่กับ condition ของแต่ละคน
อืม
นะครับแล้วจะก็ไล่ไปถ้า วิธีธรรมชาติไม่สำเร็จก็จะเป็น IUI คือการฉีดเชื้อ
ค่อยๆละ เพิ่มละ
ฉีดเชื้อก็เป็นการคัดเชื้อที่มีปริมาณที่ <coughs> เชื้อที่มีตัวที่ดี
อืม
นะครับเพื่อที่จะฉีดเข้าไปในโพรงมดลูก
ครับ
หลังจากมีการกระตุ้นไข่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่กึ่งธรรมชาตินะครับ success rate ก็อยู่ประมาณสัก 10-13% เพราะตัวสเปิร์มก็ยังต้องวิ่งเข้าไปหาไข่เพื่อเจาะไข่ เองอยู่นะครับซึ่งอันนี้
อืม
success rate ก็อยู่ประมาณที่แจ้งครับ 10-13% จนมาถึงขั้น
ครับ
advanced ก็จะเป็นเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI
อืม
นะครับ ICSI ก็คือง่ายๆก็จะเป็นการที่กระตุ้นไข่นำไข่ออกมานะครับแล้วก็คัดสเปิร์มตัวที่ดีที่สุด นะครับใส่สเปิร์มเข้าไปในไข่เจาะเปลือกไข่แล้วใส่เข้าไป
ครับ
แล้วก็เลี้ยงข้างนอก เลี้ยงในตู้เลี้ยงตัวอ่อนที่ก็จะ simulate เหมือนกับเป็นอยู่ครรภ์มารดาครับ
อืม
แล้วพอได้ตัวอ่อนมาก็ย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูก
อืมผสมข้างนอก
เพื่อให้เกิดการฝังตัวใช่ครับ
ใช่ไหมผสมข้างนอกแล้วก็ใส่เข้าไปในโพรงมดลูกของผู้หญิง
ใช่เลี้ยงข้างนอกอยู่ 5-6 วัน
อา
นะครับพอได้ตัวอ่อนมาที่สมบูรณ์แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในโพรงมดลูก
ครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเทคโนโลยีในการรักษาภาวะการมีบุตรยาก
ใช่ซึ่งถ้าเป็นวิธีการ ICSI เนี่ยนะครับแล้วถ้ามีการตรวจโครโมโซมเนี่ย success rate ก็จะอยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปของ GFC นะครับ
โอ้ก็จะสูง อื
ครับ
มเทคโนโลยีนวัตกรรมพวกนี้นะครับทั่วโลกเหมือนกัน
ใช่ครับ ICSI ยังเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ที่ใช้ในการรักษามีบุตรยากอยู่ครับ
อืม อืมคำถามก็คือแล้วทำไมประเทศไทย เราถึงขึ้นชื่อหรือว่ามีชื่อเสียงว่าต่างชาติเขานิยมที่จะเข้ามารักษาภาวะการมีบุตรยากมาทำเด็กหลอดแก้วอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยอะครับ
ครับ ครับต้องเรียนว่า แพทย์แผนไทยแพทย์ที่ประเทศไทยในปัจจุบันนะครับได้รับการยอมรับ
ครับ อืม
จากทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับในความสามารถ
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีของเราและโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยราคาของเราเนี่ย สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้เลย
อื มเกี่ยวไหมครับ
นะครับ
ว่าที่เราสนับสนุนส่งเสริมให้เป็น medical hub แล้วการรักษาภาวะการมีบุตรยากก็เป็นหนึ่งในศาสตร์
1ใน 3ใช่ครับ1ใน3เทรนด์เป็นวิทยาศาสตร์การเจริญพันธุ์ที่ทาง
อ๋อ
รัฐบาลสนับสนุนนะครับ แล้วก็เรามีเทคโนโลยีที่สามารถเทียบกับ
อืม
คู่แข่งขันในต่างประเทศได้นะครับเรามีแพทย์ที่อย่างของ GFC เรามีแพทย์ที่จบเฉพาะทางทางด้าน
อืม
วิทยาศาสตร์ช่วยการเจริญพันธุ์
ครับ
นะครับแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่จบทางด้านนี้เพาะเลี้ยงตัวอ่อนโดยเฉพาะ นะครับมีประสบการณ์ในการเลี้ยงตัวอ่อนมา20
อืม
ปีขึ้นไปครับ
ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ ทันสมัยนะครับ3อย่างนี้เป็นองค์ประกอบที่เราจะได้ success rate ที่สูงในการรักษาขึ้นมาครับ
อืม แล้วกลุ่มลูกค้าต่างชาติที่เข้ามารักษาภาวะการมีบุตรยากส่วนใหญ่จะมาจากประเทศไหนอะครับ
จริงๆมีทั้งโซนเอเชียและโซนยุโรปนะครับแต่ว่าหลักๆเลยที่นิยมมาประเทศไทยก็จะเป็นเอเชีย คนจีนนี่จะมาเยอะครับคนจีนอินเดียจะมาเยอะ
อืม อืม ครับอย่างถ้าเราไปดูตามโรงพยาบาลทั่วๆไปที่เห็นมารักษาเราจะเห็นตะวันออกกลางอันนั้นก็จะเยอะใช่ไหมครับ
ในก็มี บ้างครับ
ก็จะมีตะวันออกกลางที่มารักษาเรื่องนี้ด้วย
มีครับ ครับ
แต่หลังๆมันจะเห็นเหมือนตลาดจีนเปล่าครับ
ตลาดจีนจะเยอะแต่ของ GFC เราเองอะที่ผ่านมาเรายังไม่ได้โฟกัสต่างชาติเยอะนะครับ
อืมๆๆ ครับ
แต่จากข้อมูลที่เห็นมาครับจะเป็นคนนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้ามาเยอะ
อืมแล้วมีแพลนไหมครับว่าในอนาคต
มีอยู่ครับเพราะว่าของเราเองที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า 70-80% ของเราเนี่ยจะเป็นคนไทยแต่เราก็มีนัก
ครับ
ท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาติดต่ออยากจะรักษากับ GFC แต่ด้วยสถานที่ของเราก่อนหน้านี้มันยังไม่พร้อม
อืม ครับ
นะครับที่ใหม่ที่เดี๋ยวเรามันจะเปิดตรงพระราม 9สุวรรณภูมิ
อืม
อันนั้นเราก็จะมีแผนกที่จะต้อนรับคนไข้ต่างประเทศเข้ามา ครับเพราะเป็นกลุ่มที่ต้องถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่
อืม ครับ
นะครับที่เดินทางนิยมเข้ามารักษาในประเทศไทยครับ
อืมผมขอถามแทนคู่สมรสคุณพ่อว่าที่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพอไปปรึกษาหรือว่าไปรักษาภาวะการมีบุตรยาก ถ้าคนที่สำเร็จ
ครับ
ก็คือมีลูกได้
ครับ
แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่พอไปแล้ว เหมือนถอดใจอะฮะเหมือนครั้งแรกไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
แล้วเนื่องจากหนึ่งละค่าใช้จ่าย
ครับครับ
มันมีค่าใช้จ่ายของมันนะฮะแล้วก็ต้องกลับมาตั้งหลักกันใหม่
อืม
กลุ่มนี้เยอะไหมฮะ
ครับ ก็อย่าง success rate ของเราอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ 70-72% มันก็แสดงว่าต้องมีอีกประมาณ 30% ที่ไม่สำเร็จ
อืม
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าเรื่องอันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นการให้กำลังใจ
อ่าใช่ใช่
นะครับและเป็นสิ่งที่ GFC ให้ความสำคัญนะครับว่า
อืม
อย่างน้อยทุกคนเนี่ยต้องเรียนว่าผมเองก็เคยอยู่สถานะนั้นมาก่อนนะ
อืมอืมอืม
ผมเคยรักษามีบุตรยากแล้วก็ไม่สำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าครับ อ่า
ของเราเนี่ยจะโฟกัสในจุดนี้นะครับว่าเราเข้าใจคนไข้ที่มารักษา นะครับว่าคนไข้เนี่ยคาดหวังอะไรบ้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ พยายามให้ความเข้าใจในทุกๆส่วนในการ
ครับ
อธิบายในการรักษาครับคนไข้ถ้าไม่สำเร็จกับ GFC เนี่ย ต้องเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาต้องรู้เหตุผลละ
อืม ครับ
ว่าทำไมการรักษาครั้งนั้นๆถึงไม่สำเร็จ และมีกำลังใจในการที่จะรักษาต่อไปเพราะสุดท้ายครับการรักษาผู้มีบุตรยากเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติด้วย
อืม
<coughs> นะครับหลายๆท่านเนี่ยร่างกายไม่พร้อมจริงๆ
อ่า ครับ
นะครับแต่เขาก็ต้องรู้ว่า เป็นเพราะสาเหตุ
อ่า
นั้นๆนะ ดีกว่าเวลาไม่สำเร็จแล้วก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่สำเร็จ
ครับ
ทำไมถึงไม่ได้นะครับการที่ให้ความเข้าใจการที่เรามีทีมที่จะคอย consult ให้กำลังใจเขาเพิ่มขึ้นในการกลับมาสู้ใหม่เนี่ย
ครับ
มันก็มีหลายๆครั้งนะครับที่คนไข้เราไม่สำเร็จแต่พอเขากลับมาฮึดสู้ใหม่ เปลี่ยนวิธีการรักษาก็สำเร็จกลับออกไปใช่ครับเรามีเคสอย่างนี้อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
สำเร็จ อืมอย่างที่คุณสนบอกว่าเรื่องสภาพร่างกายก็ส่วนหนึ่งเรื่องความเครียด
ความเครียดนี่เยอะ
อันนี้ก็สำคัญมากๆ
ครับ ครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เราจะมีการที่แบบไปคุยแซวกันเล่นน่ะสมัยก่อนกลัวจะมีลูกเร็ว
ครับ
พอบทจะมีอยากจะมีลูกไม่มีกันสักทีหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
พอเราแบบสมัยก่อนถ้าเราเป็นวัยรุ่นกันเราจะแซวๆกันแบบกลัวกลัวเดี๋ยวมีเด็กก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาพอโตขึ้นอยากจะมีลูกเวลาผมคุยกับเพื่อนกันอย่างเงี้ย
อืมเออ เออเออเออ
ก็ยังคุยแซวกันนะทำไมมียากจังอะไรทำนองเนี้ย
เออ ครับ
นะครับพอเรามีความเครียดเข้ามาด้วยนะครับในการ ทำงานต่างๆเนี่ยบวกกับอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับมันเลยทำให้ช่วงเวลามันไม่ตรง
อืม ครับ
มีบุตรยากขึ้นอันนี้เป็นปัญหาที่เราพบบ่อย
อืมทัศนคติคนในยุคปัจจุบันคนรุ่นใหม่ก็เลยเหมือนอาจจะเปลี่ยนไปด้วยไหมฮะว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้อันนี้กรณีไม่แต่งงานนะฮะไม่มีครอบครัวอยู่คนเดียวก็ได้อยู่คนเดียวง่ายขึ้นหรือไม่ก็เป็นครอบครัวที่แต่งงานกันก็อยู่กันแค่สามีภรรยาไม่ต้องมีลูกก็ได้ทัศนคติแนวนี้ปัจจุบัน
ครับ ครับครับ เยอะครับ
เยอะ
เยอะซึ่งถามว่า GFC มองเห็นกลุ่มนี้ไหมก็เห็นนะครับว่า
อืม
แล้วเราเองก็ไม่ได้คิดว่าผิดอะไรด้วย
เออใช่ใช่
นะครับการที่แต่ละคนแต่การที่ บางคู่อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากมีลูกณตอนนี้เพราะนั้นเราก็
อืม
มีส่วนหนึ่งว่าถ้างั้นเนี่ยการเรา จะรณรงค์
ครับ
ให้มาฝากไข่ก่อนไหม
เออใช่ใช่เรื่องนี้เห็นคนก็ฝากกันเยอะ
เพราะว่า ใช่ครับเพราะตอนนี้เราก็พยายามรณรงค์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่า เราเล็งเห็นว่าคู่สมรสหลายๆคู่เนี่ยคือด้วยหลายๆอย่างยังไม่อยากมีบุตรตอนนี้
อืม
นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะ สมมติถึงจุดหนึ่งที่คุณมีความ สำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานของคุณ
พร้อมละอืม
การที่มีลูกบางทีมันก็เป็นการตอบโจทย์ ให้ครอบครัวเติมเต็มแต่พอวันนั้นพอเรานึกได้แล้วปุ๊บเนี่ยอยากจะมี
อืม
เรามีหลายคู่ที่มาปรึกษาแนวนี้
อืม
คือสภาพไข่บางทีอาจจะยากในการกระตุ้นละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝากไข่มันเป็นการที่เหมือนกับ ถ้าคุณฝากไข่ทิ้งไว้ก่อน
อืม
มันเป็นการเพิ่มตัวเลือกในอนาคตของคุณ
ครับ
นะครับว่าในอนาคตของคุณเกิดคุณอยากจะมีลูกขึ้นมาเนี่ย
อืม
คุณทดลองไปก่อนคุณลองไปก่อนก็ได้แต่ถ้าสมมติสภาพไข่รังไข่ตอนนั้นเนี่ยไข่เกิดไม่ดีสามารถมีไข่ที่ฟรีซทิ้งไว้
ครับ
ก่อนหน้านี้เอามาละลาย มันจะทำให้การรักษาง่ายขึ้นด้วยครับ
อืมทำได้จริงเนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นการฝากไข่เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางเราพยายามรณรงค์
ครับ
ให้คนนะเริ่มตระหนักเรื่องนี้กันขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเข้าใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้อารมณ์อยากจะแบบทำงานอยากจะไปเที่ยว
อืม
เราก็จะส่งเสริมเลยคุณอยากทำตรงนี้เชิญเพราะเข้าใจว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะตระหนักหน่อยนึงไหมว่าถ้างั้นคุณควรจะฝากไข่ก่อนไหม
อืมอืม
นะครับเพราะว่าเราอะเจอคนไข้ที่เข้ามา แล้วบางทีเราก็เสียดายนะว่า
ครับ
โอ้โหคู่นี้ดูดีมากเลยดูแข็งแรงดูอะไรมากเลยแต่สภาพไข่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม
แล้วมันก็เราเองก็รักษายากขึ้นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถมีไข่ที่เซฟไว้ก่อนหน้านี้
อืม
แล้วมาละลายรักษาใหม่ตอนนี้มันทำอะไรให้หลายอย่างง่ายขึ้น
ครับ
ง่ายทั้งกับคนไข้ด้วยง่ายทั้งกับทางเราด้วย
อืมเนื่องจากเรื่องการรักษาภาวะการมีบุตรยากเนี่ยตอนนี้ก็มีทั้งในประเทศแล้วก็มีต่างประเทศคนต่างชาติบินเข้ามารักษาภาวะเรื่องนี้เยอะนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มธุรกิจทางการแพทย์นะฮะก็ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ
เรื่องข้อกฎหมายอย่างในประเทศไทยเราติดขัดอะไรไหมฮะ
จะถือว่าติดขัดไหมจริงๆเป็นเรื่องจริยธรรมด้วยนะครับ
อืมใช่
การรักษาบุตรยากเนี่ยของประเทศไทยเองเนี่ยจะมีเงื่อนไขว่าโอเคคุณต้องเป็นคู่สามีภรรยากันต้องจดทะเบียนสมรสกันนะครับถึงจะทำ
ครับ
ICSI ได้
เออ
นะครับส่วนการอุ้มบุญก็จะมีข้อกำหนดที่ละเอียดลึกลงไปอีกพอสมควร
เออใช่เฉพาะไปอีก
ครับผม
อืมแล้วต่างชาติมาเหรอฮะ
แล้ว ก็จะมีข้อกำหนดเหมือนกันครับว่า
เออ
อย่างคู่ทะเบียนสมรสนี่ต้องมีละ
โอเค
นะครับทั้งคู่ว่าโอเคทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันจริงๆนะอย่างการตรวจ NGS หรือตรวจโครโมโซมครับก็จะต้องมีข้อกำหนดว่าต้องมีข้อบ่งชี้
อืม
นะครับว่าโอเค คุณแล้วก็มีอายุเกิน35 ปีขึ้นไป
ครับ
หรือมีข้อบ่งชี้ว่าเคยมีภาวะมีบุตรยาก
อืม
หรือแท้งมาก่อน นะครับก็ถึงจะสามารถตรวจโครโมโซมได้ นะครับก็จะมีข้อกำหนดต่างๆที่เป็นกฎ
อืม
ทั่วไปครับของกฎหมายที่เขาออกมาที่ต้องดำเนินการทำตามครับ
อ๋อ ครับก็ไม่ถึงขนาดว่าจะเป็นข้อจำกัดหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการที่คนต่างชาติจะเข้ามารักษาภาวะการมีบุตรยากในประเทศไทย
ครับ ครับเพียงแต่ว่าก็ต้องเป็นกลุ่มที่ โฟกัสตรงนี้จริงๆนะครับ
เพราะว่าเราก็คำนึงบนพื้นฐานของจริยธรรมด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะสุดท้ายฝากคำแนะนำนิดนึงครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องให้กำลังใจนะครับสำหรับคู่ที่อยากจะมีบุตรนะครับว่า
อืม ครับ
ก็อยากได้สมหวังนะครับส่วนการเลือกคลินิกที่จะรักษานะครับก็อันนี้แน่นอนละต้องตามชื่อเสียงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับดู success rate นะครับแล้วก็ฝากดูเรื่องแพทย์ที่รักษานะครับให้จบทางด้านนี้มาโดยตรงมีประสบการณ์
อืม
นะครับแล้วก็มีแลบที่ มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัย นะครับ3อย่างนี้เป็น3อย่างหลักๆที่จะช่วยทำให้ success rate เนี่ย
อืม
ขึ้นมาได้สูงแล้วก็จะสามารถให้การรักษานั้นประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณนะฮะคุณสนกรพัฒน์อัจฉริยะมานีกูลผู้บริหารจาก GFC นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักโฆษณากันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจต่างประเทศครับ